แน่กำลังมองหาที่เรียนพิเศษเคมีแบบเข้าใจง่ายเรียนจบครบที่เดียวอยู่ใช่ไหม
ถ้าใช่
ต้องที่นี่เลยเคมิก้าคือคำตอบที่นี่เราเชื่อว่าการเรียนพิเศษไม่ควรเป็นเรื่องที่เครียด
เพราะ
ควรเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ สนุกและยืดหยุ่นเคมิก้าน้องๆไม่ต้องกังวลกับเรื่องการเรียนเลย
ที่
เพราะที่นี่น้องๆสามารถเลือกช่วงเวลาเรียนได้เองไม่ว่าจะเช้าจะค่ำหรือแม้แต่จะดึกแค่ไหนมีคอร์สรองรับให้ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์เลือกได้ตามสบายเลยเลือกเวลาเรียนได้แล้วยังสามารถเลือกกลุ่มเรียนเองได้ด้วย
เรามี นอกจากจะ
ไม่ว่าจะเป็นจับกลุ่มมาเรียนกับเพื่อนๆหรือติวเข้มข้นแบบตัวต่อตัวเราจัดให้จุดเด่นของเคมิก้าเลยคือนอกจากอาจารย์ของเราจะหน้าตาดีแล้ว
อีกหนึ่งจุด
ยังพกความรู้มาแบบแน่นๆ แถมสอนแบบเป็นกันเองใส่ใจทุกคำถามไม่เข้าใจตรงไหนถามได้ทันทีเลย เพราะเราไม่ใช่แค่สอนแต่เราอยากให้เข้าใจจริงๆของเรามีสำหรับทุกระดับชั้นตั้งแต่มต้นมปลายไปจนถึงมหาลัยครบจบยาวๆที่เดียวได้เลย
คอร์สเรียน ถ้าน้องๆอยากเรียน
เคมีแบบเข้าใจไม่เครียดเลือกเวลาเรียนได้เองยืดหยุ่นแบบสุดๆมาเรียนกับเราได้ที่เคมิก้าแล้วจะรู้ว่าเคมีไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด